สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือว่า เขาส่องเราบ่อยไหมสำหรับคนที่แบบสงสัยเหลือเกินว่าเขาแบบมีการส่องเราเนี่ยส่องบ่อยไหมอะไรยังไง มีการส่องบ้างหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของเขากันเนาะว่าเขาคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่หรือคิดถึงอยู่เนี่ยเขามีการส่องคุณอยู่บ้างหรือเปล่าเนาะแล้วส่องบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมด4กองด้วยกันค่ะ1 2 3และ4อ่ะก่อนที่จะเลือกเนาะทำสมาธิกันก่อนนะคะเพื่อความแม่นยำเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายนะคะสัก3ลมหายใจหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจเนาะ หากยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ นึกถึงหน้าของคนคนนั้นหายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตไปขอดูพลังงานหน่อยเขาส่องเราบ่อยไหมสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจ๊ะ หากยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดโอเคแล้วนะคะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อที่ว่าเขาส่องเราบ่อยไหมเนาะ หากคุณสับสนทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาเนาะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หากยังสับสนอยู่ดีนะคะ ก็ ทำสมาธิออกไปสักครู่เนาะถ้ายังความรู้สึกมันยังวุ่นวายมันยังตีกันยุ่งเหยิงมันยังไม่ค่อยเป็นสมาธิทำสมาธิต่อไปสักครู่แต่ถ้าเกิดใครโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดอีกรอบหนึ่งหากยังสับสนอยู่ให้ ทำสมาธิใหม่ 3-4 รอบแต่ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วนะ ก็เด็ดเดี่ยวก็เลือกกล่องเดียวได้นะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause เนาะนะคะหรือทำสมาธิใหม่แต่ถ้าเกิดใครที่โอเคแล้วนะเดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3และ4ไล่ไปตามลำดับเลยนะคะโอเค มากันที่กองที่1ค่ะมาลุ้นกันว่าเขาส่องคุณบ่อยไหมเนาะอ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ1 2และ3จ้ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเฮ้ยเขาส่องคุณบ่อยมากเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีเวลาเมื่อไหร่มีการส่องเกิดขึ้นเลยนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาสนใจใคร่รู้ในเรื่องของคุณมากเลยนะและคอยส่องคอยติดตามนะชีวิตของคุณเรื่องราวของคุณอยู่ตลอดเวลาดูเขาเป็นห่วงคุณใยคุณมากนะแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะรู้ชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลาเขาส่องคุณหนักมากนะต้องบอกว่าเขาส่องคุณบ่อยมากเลยนะ ความรู้สึกของเขาทั้งคิดถึงทั้งโหยหาทั้งห่วงใยนะเป็นความห่วงใยเป็นความคิดถึงเนี่ยหนักมากก็เลยทำให้เขาส่องคุณบ่อยแล้วก็ส่องคุณเยอะด้วยนะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนอยากรู้อะว่าเป็นยังไงติดตามความเคลื่อนไหวคือทุกครั้งที่คุณอัปเดตอะไรเกี่ยวกับชีวิตของคุณอะขึ้นมาในโซเชียลนะมันเหมือนเขา happy เขาสบายใจเขาได้รู้ความเคลื่อนไหวของคุณหรือว่าเหมือนกับว่าได้รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่บ้างคุณเป็นยังไงบ้างมันทำให้เขารู้สึกสบายใจอะเพราะว่าความห่วงใยของเขามีเยอะนะเขารู้สึกห่วงใยคุณมากรู้สึกคิดถึงคุณมากนะมันก็เลยทำให้เขาแบบ ส่องคุณบ่อยหรือส่องคุณเยอะมากนะคะเพราะว่ามันมีความคิดถึงมันมีความโหยหามันมีความห่วงใยเนี่ยค่อนข้างเยอะนั่นเองเนาะใครรักนายอยู่ที่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มากันที่กองที่2ค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าเขาส่องคุณบ่อยไหมนะ1 2และ3ค่ะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ ไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าเขาน่าจะไลค์คุณอยู่บ่อยๆด้วยเหมือนกันนะเขาอาจจะไม่ใช่แค่ส่องนะคะดูจากพลังงานตรงนี้เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย นะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรบางทีมือลั่นนะ <laughs> ส่องและบางทีมือลั่นด้วยขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเฮ้ย นี่ ต้องบอกเลยเขาส่องคุณบ่อยมากนะแล้วหลายๆครั้งที่คุณเห็นเขามากดจงกดใจต้องบอกเลยมือลั่นนะมือลั่นนะโอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาแบบมีความมือลั่นนะไปกดใจเผลอกดใจนู่นนี่นั่นเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจหรอกมือลั่นนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาส่องคุณเยอะมากเขาส่องคุณบ่อยมากเขาส่องคุณหนักมากแล้วหลายๆครั้งมือลั่นด้วยนะ มือลั่นไปกดจงกดใจให้กับคุณคุณเลยรู้ตัวเลยว่าเขาส่องโอ้แต่จริงๆแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยนะไม่ได้ตั้งใจจะมือลั่นนะอยากจะแอบแอบส่องอะแต่ว่าบางทีมันแบบมือลั่นไปนะเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาส่องคุณหนักมากเขาส่องคุณบ่อยมากแล้วหลายๆครั้งที่คุณเห็นคุณเขากดจงกดใจกดอะไรให้คุณเนี่ยต้องบอกเลยว่ามือลั่น <laughs> นะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่เก็บอาการไม่ค่อยอยู่นะเผลอให้คุณรู้ไปได้นะจากการกดลงกดไลค์กดจงกดใจนะ เพราะว่าส่องคุณหนักมากส่องคุณบ่อยมากส่องคุณเยอะมากส่องคุณแทบจะตลอดเวลาส่องแล้วก็คิดเยอะคิดหนักคิดมากนะมีความหึงมีความห่วงมีความห่วงด้วยจ้ะนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขาส่องคุณบ่อยมากส่องคุณหนักมากส่องคุณเยอะมากส่องแล้วก็คิดมากส่องแล้วก็แบบ มีความหึงหวงมีความห่วง เยอะมากด้วยแล้วหลายๆทีมือลั่นไม่ได้อยากให้คุณรู้ว่าส่องนะแต่มือลั่นดันไปกดไลค์กดใจเลยอย่างเงี้ยนะเพราะส่องเยอะไงนะนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยส่องคุณตลอดเวลาส่องคุณบ่อยมากส่องคุณหนักมากแล้วหลายๆทีหลายๆครั้งมือลั่นกดใจโดยที่ไม่ทันตั้งใจไม่ทันตั้งตัวด้วยมันก็เลยทำให้คุณรู้เลยว่าเขาส่องนะใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มากันที่กองที่3ค่ะมาลุ้นกันว่าเขา ส่องคุณบ่อยไหม1 2และ3ค่ะ ดูคนนี้ดูนิ่งๆเงียบๆเนาะภายใต้ทีท่าที่นิ่งเงียบเป็นยังไงขอดูพลังงานหน่อยว่าเขาส่องคุณบ่อยไหมเนาะ เงียบมากนิ่งมากเนาะดูเหมือนไม่สนใจอะไรเลยอะนะ ถามว่าเขาส่องคุณบ่อยไหมดูจากพลังงานตรงนี้อาจจะมีส่องบ้างนะ อาจจะมีบ้างบางทีที่เขาส่องอาจจะไม่ได้บ่อยมากด้วยความที่เขาดูเหมือนมีอะไรที่ต้องจัดการเยอะหรือว่ามีสิ่งที่จะต้องทำค่อนข้างมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะส่องในช่วงเวลาที่เขาว่างนะหรือส่องในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้ติดภารกิจใดๆนะซึ่งมีการส่องเกิดขึ้นอยู่บ้างนะ มีส่องอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้บ่อยนักนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะก็เลยอาจจะไม่ได้ส่องตลอดเวลานะแต่ถามว่าส่องไหมก็ส่องแหละนะแต่ว่าไม่ได้ส่องตลอดเวลาหรือว่าไม่ได้ส่องบ่อยมากจนเกินไปมันเหมือนกับว่าสะดวกเมื่อไหร่ก็ส่องว่างเมื่อไหร่ก็ส่องนะอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกประมาณนี้เนาะโอเคใครรับคำนายรับไปใครไม่สบายใจก็ไม่ต้องรับนะจ๊ะแล้วก็ฟังคำทำนายไปเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตละกันเนาะโอเค เอาละค่ะมาถึงกองสุดท้ายกันแล้วมาลุ้นกันค่ะว่าเขาส่องคุณบ่อยไหม1 2และ3จ้ะ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่ามีส่องอยู่บ้างเนาะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณดูเหมือนกับว่าเขามีส่องคุณอยู่บ้างเนาะนะคะมีส่องคุณอยู่บ้างค่ะนะแต่ไม่ให้รู้เลยเนาะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เก็บอาการอยู่เหมือนกันนะมีส่องคุณอยู่บ้างนะมีส่องอยู่บ้างมีอยากรู้เรื่องคุณอยู่บ้างนะคะ แต่หลักๆอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะหรืออาจจะคนนี้นะบางครั้งบางทีอาจจะไม่ค่อยได้โซเชียลมากนักก็ได้ก็เลยอาจจะมีบ้างบางทีที่อาจจะส่องบ้างอะไรบ้างนะแต่อาจจะไม่ได้ส่องตลอดเวลาหรือส่องทุกวินาทีอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะแต่มีส่องอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ส่องแบบ เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยโซเชียลหรืออาจจะมีภารกิจที่ต้องทำแต่ถามว่าส่องไหมส่องนะแต่อาจจะไม่ได้ส่องทุกเวลาขนาดนั้นเพราะว่ามีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าส่องอยู่นะเพราะดูเขาก็ยังอยากจะรู้เรื่องคุณอยู่มีความสนใจใคร่รู้เรื่องคุณอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ส่องบ่อยอยู่ตลอดเวลาอะไรทำนองนี้นะคะมีเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างอะไรทำนองนั้นเนาะโอเค ใครทำนายอยู่ที่ไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย